วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องหน่วยการวัดที่ใช้ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ จะมีด้วยกันนะคะหกหน่วย หนึ่ง หน่วยวัดความต้านทาน มีหน่วยวัดเป็นโอห์ม สอง หน่วยวัดกระแสไฟฟ้า มีหน่วยวัดเป็นแอมแปร์ มีตัวย่อเป็นตัว A ใหญ่ สาม หน่วยวัดแรงดันไฟฟ้า มีหน่วยวัดเป็นโวลต์ มีตัวย่อเป็นตัว V ใหญ่ สี่นะคะ หน่วยวัดกำลังไฟฟ้า มีหน่วยวัดเป็นวัตต์นะคะ มีตัวย่อเป็นตัว W ห้า หน่วยวัดขดลวด มีหน่วยวัดเป็นเฮนรี่นะคะ มีตัวย่อเป็นตัว H ใหญ่ และหก หน่วยวัดความจุ มีหน่วยวัดเป็นฟารัด ตัวย่อคือตัว F ใหญ่ และคาบหน้านะคะ ครูจะมาสอนเรื่อง กฎของโอห์มค่ะ